สวัสดี สวัสดีคนดูนะ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดูมาแม่ หมดเวลาแล้วเด้อมาแม่เร็วเหอะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Join the battle. Be the legend. Join the battle. Be the legend.
สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามา สวัสดีคนดูนะครับ เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามา มาใส่เมีย คนดูไปใจมืด มาใส่เมีย แดงเถื่อนครับเมื่อกี้แดงเถื่อนนะ ว่าฉันรักเธอ เออจะโปรมาให้โปรคนดูแม่งมีโปร คนดูไม่เจ็บโปรหรือเปล่า ปึ๊บปาดมา Winnie เอ็กลูบาดมา Winnie เอ็กปาดยิงปึ๊บไปโดนปาดเออ เฮ้ยคนดูโปร เอาว่ะมาไม่เจอโปรแล้วว่ะมาดิ สภาพเป็นโปรไอ้เหี้ย เฮ้ยเวอร์ no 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 skip no skip Winnie no skip no skip นะ no skip นะ Winnie no skip นะ Winnie no skip Winnie no skip นั่นน่ะโอ้โหเหี้ยเทพเจ้าโอ้โหกลับดินเลย เฮ้ยนั่นไงมาละโอ้โหกูถือได้ไงเนี้ย โอ้ตั้งว่ายังเอ่ย มาลองขอแทนนะครับคุณดู
To be the best.
É hora do
To be the best.
Chegou a hora, solta o.
ไฮไลท์เชฟเม็ดเดียวเลยนะคนดู กินระวังแล้วติดคอ ไอ้บ้ากินระวังติดคอ ไปไหนนะไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่แล้วนะ วิชิบ ชิบ ไอ้ จะแล้วไงคนดู ปักหัวไม่โดน ไม่โดนอีกเหรอคนดู ไม่โดนอีกเหรอคนดูดูแลให้ละเชฟไปแล้วจูบนะ เดี๋ยวแล้วจูบนะ เอ้าชิบหายแล้วยิงไม่ทัน ผมที่ขอโทษนะครับคนดูที่ผมหายไปนานนะครับ เนื่องจากติดเรียนนิดนึง เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปอะคนดู โอ้โห พอไปละครับคนดูไม่ต้องใส่ใจครับคนดู ต้องใส่ใจไปครับคนดู ผมจะกลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับ ผิดพลาดอะไรวะ
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som.